สบายดีเนาะสบายดีทุกคนเนาะมื่อนี้คอยสปาทุกคนมาเบิ่งเผือกเนาะน่อกอยไปเอาเผือกหลไล่อยู่เนาะเผือกหักอยู่โอ้ฮะมาเฟสปานิตี้โอ้หนามันตนเนาะมื่อวานะนี้ตน้นสายสิวไปเอาเผือกเนะาะอนัอนนี้จะเป็นเผือกเน,นาะทุกคนเลยอู้ mặt bằng đơn hà không muốn mất hả? Môn thì à? Buru, mà môn lúc tui hưu à? tối năm tết ở tối bíu đi mất đắm tay mất đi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  mất hàng mất đi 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 ก็บีบอาอาหารตอนะบีบอาวคะกัดน้ำอุ๊ยตัวนี้หละมันอือเยิมเป็นเยิมอ้าวเปืือนเลยว่ะอืมก็ช้นใหญ่เลยต่อะมันก็ป้สิวิให้กอนเออวีเหนือยอมอืมทุกคนเมงหนุมัน ดูมันลายขนาดดูตัวหนานี่ันนตัวนี้เป็นหนามันมาจางนลองสีลองสีตั้งห้างกูจออยู่ที่ห้างที่ห้างกูจอยู่ย่างยบอลในพั่งย่างย่างบอลที่เอาฮะ่งอือหือดวัน ปูหนามมันทั้งอย่างนี้ว่าอันหนึง่งนะได้บอลลีนหนึ่งไ้่มีเอาตอกตรงนี้ถ้าว่ามองหน่อยๆนี่บอยในบ้างทุกคนลูกมันเนาะลูกมัน ขมันแบบอืมใหญ่ลายตัวอ้นี่ว

Hoa, mọi người có nắng kín luôn nắm con được. Được được được, nóng nắm mày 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 เฟเดือนหาต่ว่พราะมีหนามเนาะอู้ตุ้นแหงใหญ่เนาะน้องลองจับนน่อลูกมันจะได้กินว่าลูกมันเนี่นะโอ้ยยีย่บี้ได้ตัวนี้เดิมทางเนี่ยมีหนามมันใส่กระตุกไ่อยดี ตัวนี้ลูกมันกำลังใสๆกำลังเป็นน้ำนมหกพวกมันโมาเดยโตแล้วพวกสน <g ül> แ, <g ül> แล้วก็จะไปได้พีมขับนะอยาะมาโอ้มเคยเอาเืองสั่นเลยมีคือจนห้าตูกไก่กัดคนเกเหรอบนหาหา,หากห <g ül> <g ül> น่นย <g ül> อยม่หาโอ้พนี้วันนี้เาขี่ไปคุได้เห็นมันอ ในแบบตั้เห็ดหนามพี่ยวมีแต่เป็นถัหนห่วอะไรหานั้นไอกะได้เป็นถั่วอะไรกับอกช้าันนไม่ให้สันอาหารั่นอาหามาตัวนี้เอาไว้นะเดิมหนึ่งเอาหนึ่งมันหนึ่งเอาลูกมันออกโอมาเห็ดปน่นแจบได้วนลูกเพิมนี่ทุกคน

ตัวลูกมันยังอ่อนอยู่นี่นม่ได้ดดดกิดข้งได้ทุกคนให้ตัวคนเราไงเล่ตัวานแบ่บเจอหนามนล้ นั่นเลยได้บริษัน่เดยั้งครับต้งพอน่าจะเสียครับต้องับมุ่งี่เนาะเดี๋ยวจะเจาะในอันนั้นอันนึงเจาด้ยด้ยต้องพลาดนะตัวนี้ปุ๊บปี้ได้ตัวนี้ได้ เราะจะพวกลูกมันจะเป็นแม่มัแม่เที่ิดเตจะบีบตีตัวน,นี้นี่มันเฮีย tôi đi, thay nắng nóng tìu tay nắng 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 con nắng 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 Để nắng nắng